ซึ่งในเวทีอื่นๆไม่มีโอกาสได้แสดงออก วันนี้เขาได้มาแสดงออกเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
วันนี้นับว่าประสบความสำเร็จมากเกินความคาดหมายว่าจะมีพลังกันมากๆ
ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันนะคะ
ทำให้ทุกคนมีความสามัคคี
มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะสำหรับแฟนเพจ Community House Project ค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็พาท่านผู้ชมค่ะ มาพบกับกิจกรรมดีๆ ของผู้สูงอายุประจำปีใหม่ปีนี้ของเรานะคะค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะ รู้จักกับกิจกรรมมาเล่นกันเถาะนะคะ เป็นโครงการดีๆนะคะสำหรับส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุค่ะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ หัวใจหลักสำคัญก็คือว่าเราอยากจะสื่อสารให้กับชุมชนเนี่ยมองเห็นความสำคัญของเรื่องสุขภาพ post covid ตอนนี้ค่ะ เราเห็นปัญหาเยอะมากเลยนะคะ ว่าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวค่ะ แล้วก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน มีภาวะซึมเศร้านะคะ เหงา แล้วก็บางคนเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลย เพราะฉะนั้นกิจกรรมดีๆวันนี้นะคะ เราอยากจะส่งเสริมให้ผู้สูงอายุออกมาทำกิจกรรมร่วมกันกับชุมชนและสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะ กิมค่ะ กรีนค่ะ
จ๋าค่ะ
บิวค่ะ
ซันค่ะ
มีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็มาพบกับโครงการสังคมสูงวัยใส่ใจสุขภาพ
กีฬาสัมพันธ์สีสัน30
มาเล่นกันเถอะ
ค่ะเราก็เห็นถึงความมีศักยภาพของผู้สูงอายุค่ะที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถมีความรู้นะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีกิจกรรมร่วมกันนะคะ เราเห็นถึงตรงนี้นะคะ เลยอยากให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะทำให้เกิดการสานสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุทั้ง3ศูนย์นะคะ แล้วก็เพื่อลดในเรื่องของการรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุที่เขาจับกลุ่มกันในแต่ละหมู่บ้านนะคะ จึงทำให้โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาค่ะ
ก็พวกเรานะคะอยากสร้างความเข้มแข็งค่ะ ผ่านการรวมตัวกันทั้งหมดของผู้สูงอายุทั้ง3ศูนย์ค่ะ
โดยผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่เราจัดขึ้นในวันนี้ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมที่เราได้เข้าร่วมนะคะ ก็คือผู้สูงอายุแต่ละกลุ่มมีการเข้าร่วมกิจกรรมรวมตัวกันเป็นกลุ่มค่ะ
วันนี้นับว่าประสบความสำเร็จมากเนาะแล้วก็โอ้ผู้สูงอายุสนุกสนานกันมากเกินคาดอ่ะเกินความคาดหมายว่าจะมีพลังกันมากๆอย่างนี้นะคะบางคนอายุ 80 แล้วนะหลายคนนะคะยังมาเต้นสนุกกันมากเลยค่ะ
สิ่งที่เราเห็นเป็น เรื่องที่ประจักษ์อยู่ ว่าทุกคนมีความสุขโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยได้มาออกลีลาได้ทำกิจกรรมในเรื่องของสุขภาพอันนี้คือความสุขของเขาที่แท้จริงซึ่งในเวทีอื่นๆไม่มีโอกาสได้แสดงออกวันนี้เขาได้มาแสดงออกเนี่ยถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเราอยากให้เป็นอย่างเงี้ยในทุกๆวันและเราจะพยายามจัดในทุกๆเดือนให้เขามีความสุขอย่างเงี้ยตลอดไป
คุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
เยี่ยมมากค่ะ เป็นฟาร์มที่ว่าสามัคคีปองดองกันดี3ศูนย์เรามารวมกัน เป็นกีฬาสามัคคีทำให้เรามีความสนุกสนานและเรารู้สึกว่าไม่แก่ขึ้นอ่ะ อายุเรา60เราเหมือน17 18เนี้ย
คือความรู้สึกเรา เหมือนได้เจอเพื่อนหลากหลายนะ แล้วก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
ครับรู้สึกดีใจครับดีใจมากๆเลยครับที่เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้มีการแสดงออก
ผมในนามประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับรู้สึกยินดีและชื่นชมนะครับนักศึกษาที่มาฝึกงานในวันนี้
สวัสดีครับผม วิบูลย์แจ้งประภากร รองประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุหมู่บ้านสถาพรครับด้วยความยินดีครับทางนักศึกษาธรรมศาสตร์ที่มาดูงานทั้ง3ศูนย์แล้วก็ได้จัดกิจกรรมในการที่จะเชื่อมต่อผู้สูงอายุ ได้มาพบกัน ในเชิงกีฬา
กิจกรรมวันนี้ชอบมากเลยค่ะได้ออกกำลังกายได้มา พบปะทั้ง3ศูนย์ด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีความสุขนะคะวันนี้มีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะกีฬาสีผู้สูงอายุศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะวันนี้สนุกมากแล้วก็หวังว่าผู้สูงอายุก็คงสนุกมากเหมือนกันค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือทีมงานที่เข้มแข็งก็คือนักศึกษาคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังน้องๆกันนะคะ
พวกหนูนะคะก็เป็นนักศึกษาจากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ก็ปีนี้พวกหนูอยู่ชั้นปีที่ 4 ค่ะก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุในแต่ละศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุก็จะมีปิยวรารมณ์บ้านฟ้ารังสิตรวมถึงสถาพรค่ะก็พวกหนูก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะจะช่วยพัฒนาสัมพันธภาพของผู้สูงอายุในแต่ละศูนย์ให้ดีขึ้นรวมถึงสร้างความตระหนักเกี่ยวกับผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ